ครับกับวันนี้วิชาแรกนะครับที่เราจะมาสอนให้กับบ้านเพียงใบนะครับก็คือในเรื่องของการทำโมเดลธุรกิจ แล้วก็การสร้างแบรนด์ธุรกิจ เขาบอกว่าแบรนด์ธุรกิจอะไร Personal เนี่ยนะครับแบบ Personal เนี่ยทางภาษาอังกฤษแปลว่าภาพลักษณ์ครับ Branding แปลว่าตราสินค้า วันนี้การที่จะเป็น nobody สู่ somebody เนี่ยเขาบอกว่ามันจำเป็นต้องมีแบรนด์จำเป็นต้องมีโลโก้นะครับผลิตภัณฑ์หลักๆจากที่นี่นะครับที่มีชื่อเสียงเขาเรียกว่าผักหวานป่านะครับในส่วนผสมสาระสำคัญเนี่ยนะครับของผักหวานป่าเนี่ยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นส่วนผสมหลักในการที่จะทำขนมนะครับผักหวานป่าในวันนี้ แล้วก็ในส่วนของผักหวานป่านี้นะครับหนึ่งเป็นแหล่งของโปรตีนนะครับวิตามินซีแล้วก็มีเบต้าแคโรทีนสูงช่วยบำรุงสายตานะครับและมีแคลเซียมฟอสฟอรัสที่บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง แปลว่าวันนี้เราเห็นคุณสมบัติหลักของทองม้วนผักหวานป่านะครับซึ่งถ้าไปเขาเป็นแค่ผักหวานป่าทั่วๆไปเนี่ยก็คงไม่มีคนรู้จักนะครับแต่วันหนึ่งพอหยิบขึ้นมาเป็นขนมแล้วพอเราแปรรูปแล้วนะครับเรามาติดยี่ห้อมาเป็นบ้านเพียงใบนะครับแปลว่าวันนี้การสร้างแบรนด์นะครับจะมีผลทำให้ลูกค้าจดจำนะครับถึงอัตลักษณ์พอนึกถึงนะครับทองม้วนผักหวานป่าก็จะนึกถึงบ้านเพียงใบจะนึกถึงอำเภอบ้านหมอจะต้องนึกถึงจังหวัดสระบุรีนะครับแบรนด์เนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ในเรื่องขององค์กรของบริษัทบ้านเพียงใบที่จะช่วยพัฒนาชุมชนนะครับในเรื่องของการทำเกษตรพอเพียงทำให้คนในชุมชนสามารถมีรายได้นะครับยังชีพด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์พืชผลที่มีอยู่รอบตัวเนี่ยมาทำเกษตรต่อมานะครับเขาก็เลยเลือกในเรื่องของเจ้าของแบรนด์บ้านเพียงใบมีอุดมการณ์นะครับที่อยากจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนทำให้คนในชุมชนมีรายได้ในการเอาพืชเศรษฐกิจชุมชนออกมาทำเป็นขนมมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆส่วนที่สามนะครับในเรื่องของแบรนด์ของสินค้าว่าแบรนด์ของสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่สดและใหม่นะครับสะอาดแล้วก็มีรสชาติอร่อยราคาไม่แพงแปลว่าวันนี้นะครับในการที่มีแบรนด์ที่ดีนะครับก็มีชัยไปกว่าครึ่งในการที่จะนำเสนอในการขายสินค้านะครับในการที่จะชวนคนอื่นมานะครับซื้อเอาไปขายต่อได้แล้วก็จะทำให้มีชื่อเสียงเข้าสู่ชุมชนแล้วก็จังหวัดของตัวเองแล้วก็สามารถสร้างรายได้ที่พึ่งพาตัวเองแล้วมั่นคงต่อไปในอนาคตได้ครับจากการเรียนในเรื่องของการสร้าง branding ครับ ในเรื่องของการทำสื่อการตลาดออนไลน์นะครับทำไมเราถึงต้องทำสื่อการตลาดออนไลน์ให้เนื่องจากเกษตรกรนะครับหรือว่าผู้ประกอบการรัฐวิสาหกิจชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำช่องทางการออนไลน์ทางเราก็ได้เล็งเห็นว่าถ้าปล่อยให้กับเกษตรกรหรือผู้ประกอบการทำเองคงใช้ระยะเวลานานพอสมควรทางบริษัทเทนไทยคอมเมิร์ซของเราก็เลยจัดในเรื่องของการสร้างร้านค้าออนไลน์ให้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับแฟนเพจไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไลน์ โอ เอ YouTube นะครับ Instagram TikTok แล้วก็เว็บไซต์นะครับให้สำหรับกลุ่มรัฐวิสาหกิจเพียงใบบ้านเพียงใบนะครับได้เอาไว้ใช้เป็นร้านค้านะครับโดยที่มีหน้าที่พอทำเสร็จแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้เลย การทำโฆษณา การทำโฆษณาคือเขาเรียกกันว่าการยิง ad นั่นเอง การยิง ad การทำ Google Advertising เอ่อนะครับการทำ Facebook นะครับการทำ Facebook ในเรื่องของการโฆษณาการยิง ad ต่างๆ ผู้ประกอบการอาจจะไม่มีความรู้ความสามารถนะครับทางบริษัทเทรนไทยคอมเมิร์ซก็เข้าไปแก้ปัญหาในการสอนในเรื่องของการทำการทำโฆษณาทางออนไลน์ให้ เพื่อเป็นการดูแลผู้ประกอบการนะครับและวิสาหกิจชุมชนเพียงใบ ให้บรรลุเป้าหมายคือมียอดจัดจำหน่ายเพิ่มถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ตัวชี้วัดที่เราได้เข้ามาทำนะครับเพราะว่าเรามีหัวข้อที่จะต้องมาเป็นภารกิจของเราหนึ่งก็คือเพิ่มยอดขายวันนี้ จากยอดขายนับแต่หนึ่งขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับขยายตลาดจากมีตลาดอย่างเดียวขายเองวันนี้ขึ้นตลาดออนไลน์ทำอย่างไรขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ข้อที่สามนะครับลดต้นทุนการผลิตผลิตสเปะสปะทุกวันวันนี้จะได้รับผลิตเป็นออเดอร์มีล็อตมีเวลาในการผลิตนะครับทำให้ผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชนนะครับเพียงใบเองมีการวางแผนในการทำงานที่ย่นระยะเวลาและก็ลดต้นทุนการผลิตได้นั่นคือภารกิจนะครับที่ทางบริษัทเทรนไทยคอมเมิร์ซร่วมกับสสพและก็สภาเกษตรกรจังหวัดสระบุรีเพื่อที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายในโครงการนี้ครับ